วันนี้น้องมดจะพามาเก็บไข่จ้า
สุด
น้องจีน เออ น้องจีนเบิ้งอันอยุหันก็ได้ นี่ อย่าเสียงดังนะ โอ้ไข่เต็มเลยจ้า เรามาช่วยกันเก็บไข่น้องจอยเอาอันนี้ไว้ก่อนไม่เอาตะกร้าไข่มา
ๆดับ
ผลนะจ้า เลี้ยงประมาณสามสิบกว่าตัวจ้าอยู่นี่ผลนะไข่เต็มห้างเลย
แม่ใครยังเนี่ย
ไข่ไก่ค่ะ
ให้ผม
นี้เราจะมาเก็บไข่กันนะคะนี่ นี่น้องจอยมาถือนี่ให้แม่หน่อย
หนูหนู
น้องจีนมาพี่
หนูไม่มี
หนูไม่มี
หนู หนูไม่มีมือถือ
ฮะ หนูไม่มีหมองถือ โอ้ยปิดไว้ เออ มันอยู่หันก็ได้ลูกเนาะ
หนูไม่เอา
ให้แม่เก็บไข่ เก็บไข่บ่ อืมเขาถ่ายอยู่ อืม
นั่น
นี่นี่ อืม โอ้
มัน
มัน
เอาเอา
หนูหนูเก็บ
มันเป็นหลังอันนั้นพุ่นแล้วนะ
อันไหน
ขออะไรนะ
เออ มา มาช่วยกันเก็บไข่
คิด เอาค่อยๆนะ
ปาดไข่เยอะมากเลย ไข่หลายหลายไม่ได้เก็บหลายมือแล้ว เอาไป
ต่อไปข้างบน
ข้างบนก็ได้ เออ
ข้างบนเยอะบ้าง
เยอะมาก อย่าให้มันแตกนะลูก เอาใส่ทีละฟองทีละฟอง อ๋อเรามีไข่กินแล้ว อืม
ชิป
อืม อย่าให้มันเข้ามาเด้อต่อไป
มาค่อยๆ
เรามีไข่กินแล้วผมไข่หน่อยไข่ใหญ่เนาะ
อุ้ยขน้อย
อันนี้พอก่อนเดี๋ยวไปเอา อันนี้ใหม่มาก่อน วางไว้ใส่เหรอ
บน
วางไว้นี่ก่อน เด้อ หลาอย่ามาเหยียบเด้อเก็บไว้ก่อน
โอ้ปากเกเบคนถือ
ไหน อ่า ช่วยกันเก็บเอาเขาว่างถือป่ะนี่ อืมไข่ไหมกันนะ
อืม มันออกใคร
ออกไข่ ออกไข่หลายบ่พุ่นทางพุ่น
มัน มันปวดฉี่
อืม
เรามีไข่ต้มแล้ว
โอ้เราบ่อึดไข่กินแล้วบาน เออใส่เก็บช่วยกันลูกเก็บไข่ช่วยกัน นะ
แม่นขี้ไก่อะ
<laughs> ขี้ไก่กับแม่ยังสลา
แหละ
อืม
เหม็น
อืม ทีนี้ เราเรา ดูกันว่า
แม่ข้างล่างมั่ง
เอาเก็บ อย่าทำให้มันแตกนะ
มันเหยียบขี้ไก่ได้ปะ
ฮะ เราจะดูกันว่าเราจะได้กี่ฟองมาอีก
ไปเอาอัน
นี่ จะสิบอ
ชึบโมมันจะแตก
ยังสิบอ ไม่ไม่แตกบ่แมน เออนี่
ต่อไป
นี่ มา ทรงคือบ่นี่ทรงคือบ่
อ้า เฮ้
อุ้ย
ย
อย่าเสียงดังเดี๋ยวไก่ตกใจลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอิหยังล่ะ
นก
นกติ
ต้องบัก ไป
โอ้ยเกียบ
เรื่อง หัวใจเต้น
เหยียบไปแล้ว
เหยียบไปแล้ว
ตัดก่อนตัดก่อน
แม่มันกินอะไร
ฮะ มาเก็บไข่ต่อจ้ามาเก็บไข่ต่อไข่เยอะมากไข่ไก่จ้าผุดาเป็นเพื่อนๆกับนี่
โอ้ย
โอ้
กระเด็นแล้ว
เอาเอาช่วยช่วยกันลูก เอาช่วยช่วยกันเก็บไข่เอาแม่นใส่นี่เออ บาด ได้สามแผงแล้วเด้นี่ ยังบ่ทันได้เบิดอยู่ พี่ เอาใส่
ต่อไปรอก่อน
ใส่ร่องนึง
รอก่อน
ฮะ นี่ ปาด เออมาใส่อีกหูนึงนี่นี่ใส่ลูกนี่บ่แม่นเออเดี๋ยวไปเอาแผงใหม่มาก่อนอุ้ยหนักแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ก่อน หนักอยู่เด้
อยากออกไปแล้วอ่ะ
ฮะ
อยากออกไปแล้ว
<laughs> มันก็เป็นจังซี่ล่ะ สิหาเลี้ยงเองเฮ็ดจั่งใดอ่ะ
ไม่ว่าแล้วไม่
อากิมิโอริโอ
ตาที่โถเบิ่ง ดู มีน้องมาดูด้วย เอา คุณนะไข่ เก็บไข่สดๆจาก ฟาร์ม อย่าไปจับอันนี้หัวอาหารมัน มาใส่ลูก
แม่ อืมแม่ว่าตรง
เออเอาใส่ เก็บไข่เอาบ่แม่นมันสิเหี่ยเด้
โอ้ ย
เบิดไป
เวลา
อุ้ยอย่าเฮ็ดแฮงเด้อมันจะแตก เอา
อ้าววันแล้วเหรอ
อุ้ยหิวข้างบนพี่ เบิ้ง พี่ป้าจิโถ ได้สามแผงแล้วสี่แผงเนี่ย สี่แผง ฉันก็ได้เดี๋ยวฉันจกไม่ค่ะน้องเจมันจะตกใจลูก เก็บแต่ละเทื่อเขาก็เก็บได้หลายแผงจ้ะแต่ว่าโดนโดนเทื่อเขาเก็บ
แม่มาให้หนูนั่นนี่
นะ มันอยู่สูง
เอามา
เทิงๆก็สิบ่สามแผงพุ่นติ
แม่ตรงนู้นนี่
หัวตะไคร้ก็มี นี่เพิ่นนะ
คุณไม่
ดูไข่ดูอุ้ยตากล้องก็เบิ่งแหน่ตากล้องก็ได้เบิ่ง ไข่นั่นแหม เป็นไข่บ่ค่ะ เห็นไหม ได้อีกแล้ว <coughs> อย่าเปิดออกไปดิ ไปฉันออกไปเนี่ย
ออกไปได้ปะเนี่ย
เดี๋ยว มันมีจังไหนล่ะ
เอาวางไว้ตรงอื่น
มันมีจังไหนอะ อ่าสี่แผง เก็บอีกนะคะ คุณนะ ไข่เยอะมากเลย ไป ไป หญิงจะต้องอดทนล่ะ
ตัวตั้งว่าของใครอ่ะ
ฮะ อุ้ยเดี๋ยวหมามันจะเข้ามา
ตีนกู
คุณน่ะ อ้าสิโถ ไป ไปแล้วไป จากหน้าที่เรา